สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้
ทุกคนที่เข้ามานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับมามีกับ daddy นะคะ Porsild Family ตอนนี้นะคะก็อยู่ทั้งกับ มี daddy รู้จัก mini heart ด้วยมามีค่ะขอ mini heart ด้วยได้ไหมคะ
ว้าว
ตอนนี้นะคะก็กำลังจะรอส่ง มารอรับแล้วกันรอรับแอนโทเนีย พี่รัต เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์แอนกำลังเข้ามานะคะทุกคน
กำลังมาแล้ว
กันเหนียว
ได้ยินคำว่าไทยแลนด์อ่ะ
นางงามกำลังกลับใช่ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มามีกับ daddy ก็มารอรับนะคะ ดูป้ายนะคะป้ายไทยแลนด์ใหญ่มาก เราดูซิว่าไทยแลนด์ถึงหรือยัง
เดี๋ยวไฟไปรับแอน
นี่แหละไม่เป็นไรออม ออมหันไปด้านนี้ก่อนนะไฟอะไฟรอรับก่อน
เขายังไม่เจอใช่ไหม
ฮะ
เขายังไม่เจอเลยแม่ไม่ได้เจอแอน
มาแล้วมาแล้ว เราได้ยินเสียงไทยแลนด์แล้ว ไทยแลนด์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  มาแล้ว แอนมานี่แอน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แอน อ้าว มาทางนี้บ้างทางนี้ทางนี้เขาไม่ให้มาทางเนี้ยค่ะ ไปตรงนู้นมามีคะระวังนะ โอ้โหแล้วตรงนี้คนเยอะมากนะคะทุกคน คุณแม่มามีระวังนะคะ
แม่ระวังนะคะ ที่ตามไปที่ตามไป
ต้องนะคะ ไฟ Excuse me มามีเข้ามาแล้ว โอเค อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Can you go over to the side?
มาแล้วนะคะมามี daddy ได้เจอแอนแล้ว โอเค Please come this way มามี มา โอ้โหเป็นยังไงบ้างแม่วิ่งไปเอานี่หน่อยไฟ ตอนนี้นะคะมามี daddy แล้วก็แอนโทเนียพอร์ซิล family เจอกันแล้ว น่ารักมากๆ มายืนถ่ายด้วยกันหน่อยนะคะ ขอ mini heart mini heart หน่อย น่ารักมาก แอนกอดมามี daddy เลย <laughs> เลิศมาก มาแล้วมาแล้วมามี daddy มาถึง เพิ่งมาถึงเลยนะคะทุกคน แม่เปิดไว้เปิดไว้ มามีรู้สึกไงบ้างคะ ขอสัมภาษณ์หน่อย แฟนๆ บอกว่ามามีสวยมาก
โอ้ย ดีใจค่ะ ดีใจมากเลย
เดินทางเหนื่อยไหมคะมามี
เหนื่อย
เหนื่อย <laughs> เหนื่อยก็สู้
เหนื่อยก็ยอมสู้
โอ้โห มามีหน้าเหมือนแอนมาก ยิ่งดูยิ่งรู้สึกว่าเหมือนมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ How was your flight, Daddy? How was your flight?
Long but nice.
Nice.
But
Oh, she has to go.
see you. Love you.
Support Porsild Family ขอบคุณนะคะทุกคน Thank you for your support. And we love you. แม่แม่ นี่ คุณพ่อคุณแม่ยิ้มเลย ขอบคุณนะคะ It's okay. Thank you very much.
She just coming today from Thailand.
We just protect.
Very happy come here 2 days.
Thank you so much.
Thank you. We just protect. Make sure nobody passes.
Yeah, good duty, good job. Yeah, good job.
นี่นะคะ น่ารักมากนะ พี่เลี้ยง staff นะ
น่ารักพี่เลี้ยงมาขอ
delegate staff นะเขาก็มาขอ่โทษที่เขามากัน
ใช
เพราะว่าจริงๆอ่ะเขาเพื่อความปลอดภัยใช่เพื่อความปลอดภัย
เขาไม่รู้ว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่
แล้วแม่ปุ้ย
manager
manager รีบบอกเลยว่าเขาบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากไทยแลนด์
เข้ามาลำบากมากเลย2 วันกว่าจะได้ถึงมาเจอลูก ยังไม่ได้เจอลูกเลยน่าสงสารอีป้าเลยบู service เต็มที่น่ารักมาก
แม่
นี่วันนี้ทำหลายหน้าที่นะ วันนี้ทำหลายที่ป้าน่ารักป้าน่ารัก
ใช่ อ่ะ
วันนี้ทำหลายหน้าที่มาก
ใช่แต่จริงๆเรามาทานข้าวในนี้เราก็ได้
ได้ได้ได้ทางข้าวนี้เข้ามาได้ได้
Hi Aruba เราก็จะถ่ายนางงามสาวๆอยู่ตรงนี้อยู่สักพักก่อนแล้วกันเนาะออกไปตอนนี้น่าจะลำบาก เขาบอกแม่แอนหน้าเหมือนแอนเลยแอนหน้าเหมือนแม่ค่ะไม่ใช่แม่หน้าเหมือนแอน
He used to be in Thailand.
นี่เขาชมแล้วนะคะ เม็กซิโก ว้าย เม็กซิโก เม็กซิโก ดูเสียงเชียร์ดังมาก โปรตุเกสฮัลโหล ฮัลโหลมองโกเลีย
ถิ่นเขาถิ่นเขา
ถิ่นเขา เขาบอกสุดๆแม่ปุ้ยพามามีกับ daddy ฝ่าดงเข้ามา
ต้องมีพลังรักจากพ่อแม่
ใช่
ให้ลูกฮึกเหิมเพราะฉะนั้น
ใช่
ฉันก็พาแหวกฝูงชนเข้ามาเลย
เขาบอกคุณพ่อหล่อ Daddy so handsome they say that <laughs> Daddy เตรียมมาแล้วมินิค่ะเขาบอกแอนเขาบอกว่าคุณแม่หน้าเหมือนแอนเลยจริงๆไม่ใช่แอนหน้าเหมือนคุณแม่
แอนนะเหมือนแม่แม่นีแม่นี
อบอุ่นอบอุ่นนะคะ แม่นีบอกบินมาเหนื่อยนิดนึงแต่มาเจอแอนวันนี้คุ้มมาก
โทรศั
กุระเซาแอบเข้าร้านทำผม
พท์
แรงนะ
แรงนะ
ซาลอนหนึ่ง ตอนนี้สาวๆก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้ว แม่ไม่เปิดไฟให้ใครเลยเหรอ เปิดไฟให้แต่ลูกสาว
ไม่ แบตหมด save ไว้ให้ลูกฉัน
ลูกขึ้นไปแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเผื่อลงมาอีก
เปิดเร็วเปิดเขาจะได้ทักทายกล้องเรา
เนาะ
เดี๋ยวพอเขามาเดินมาค่อยเปิดนี่ไงแม่มาแล้วเอลซัลวาดอร์มา
เปิดให้ค่ะแม่
เขาชอบถืออะแม่
รู้มุมรู้มุมมันต้องรู้มุม
สวยทั้งคุณพ่อคุณแม่ สวยทั้งคุณแม่หล่อทั้งคุณพ่อเลยค่ะ คุณแม่เขินแล้วแม่เร็วเร็วเร็ว อิซาเบลาฮัลโหลมิสเอลซัลวาดอร์ฮัลโหล สวยมากฮอนดูรัส
มาดู
ฮอนดูรัสฮัลโหล ฮอนดูรัสฮอนดูรัสนะคะ
มันรักสวยมาก
นี่สาวๆต่อแถวกันขึ้นข้างบน เลิศเลิศไหมคะทุกคนเลิศไหม มีคนถามว่ามามีกับ daddy ได้เจอแอนหรือยังได้เจอแล้วนี่อ่ะ เผื่อใครที่ยังไม่เห็นนะคะ
คนนี้แซ่บดีนะคนเนี้ย
นี่กอดกันแล้วให้ดูวิดีโอเผื่อใครเข้ามาไม่ทัน
นะ
น่ารักมากแอนหน้าเหมือนทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยอ่ะ แอนยิ้มเหมือนคุณแม่มากใช่แล้ว แม่ไม่เห็นกอดที่อย่างนี้เลย
ตีกันมันกว่า
<laughs> แม่ขำแม่นีขำแม่ ไม่เห็นกอดจุ๊บจี้เหมือนที่แม่นีทำเลย เอ้าหันไปพยักหน้าเฉย งง ทักทายแฟนคลับหนึ่ง โอเค อ๋อโอเค thank you
Okay, thank you.
I'm in Spanish. If you'd like to have a seat,
อ๋อโอเค
Okay, thank you.
I know it's hard to stand a long time.
อ๋อโอเค
Forget I switched too fast.
<laughs>
You're so lovely. Very good smile.
แม่ฉีดยาแล้วหนึ่ง
Oh, a chaperone delegate staff checking cat
อ๋อ What's your name?
ชื่ออะไรนะ
Dania นี่นะคะคุณแม่ Dania
ดาเนีย
เป็นพี่เลี้ยงนางงามด้วยใช่ไหมเป็น delegate staff นะคะ
ดู staff เลยกับ delegate staff
Thank you so much Dania เราชมแล้วเขาไปเลย จริงๆเนี่ยใครที่ทานอาหารข้างในนี้นะคะ ก็จะสามารถยืนรอข้างในได้เขาไม่ให้คนข้างนอกเข้ามาเนาะเราก็กินข้าวในนี้แหละเอาจริง ๆ แล้วแต่แกคือเราอะพาคุณป้ามามี daddy ไปข้างนอก เพราะว่าอยากให้แบบว่า เป็นทางที่คนไม่มา เอ้ยคนมาน้อยๆ สรุปเขาไม่ให้เดินไป
คณะทัวร์เราก็ยังอยู่นี่
แองจี้งอนแม่ปุ้ยแล้วหนึ่ง <laughs> ตีกันทุกวันเขาบอกแองจี้งอนแม่ปุ้ยแล้วหนึ่ง
ตีกันทุกวัน
ใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้วทุกคน
โอ้ยบอกพ่อเอาไม้เท้าไม่ลืม
แม่เวลาดืดดีดนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นเขาจะลืมไม้เท้าลืมไปเลยว่าตัวเองเจ็บขาตะกี้วิ่งพามามี daddy มาแม่ก็คือแบบ
ฝ่าฝูงชน
เบียดไม่สนขาตัวเองเลย จีทองเป็นนางงามแม่ปุ้ยจะได้ก่อน ไม่อะโดนสาบแม่แบบมาทุกวันแผนจะเยอะกว่าเดิม
เลี้ยงลูกด้วยลำแข้ง ทำให้ลูกแข็งแกร่ง
แข็งแกร่ง
ทน
นี่แม่ข้างในเขาเซลฟี่ได้เลยนะเนี่ย
คนนั้นน่ะจุ้นมากเลยอ่ะที่ซื้อโมกับเรานะโอ้ไม่น่ารัก ไม่ใช่แล้วก็ไปยุ่งในกองเขาในอะไรอ่ะเนี่ย
แม่แม่เตรียมเตรียม Bahamas, Kenya Island, hello, hello, you so gorgeous, you guys so gorgeous, thank you. จบ สวยจบ นี่ Oh, National Director of Thailand, National Director of Japan, and National Director of Philippines. ใช่ไหมเขาเป็นคนนี้เป็น ND ฟิลิปปินส์ Hello, Jonas. Hello, ND from Japan.
เคยเป็น Miss Universe Japan
Oh wow นี่นะคะเคยเป็น Miss Universe, former Miss Universe Japan, Miss Universe Japan 2018 8 8. Wow, you still look so pretty.
And this is Miss Universe Philippines.
They know. Can you
Hello.
Hello.
ND Philippines and ND Japan.
เลิศ Can you guys picture together? แม่ไฟมา ไฟอยู่ไหนอะ พี่ขาหนูรบกวนขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ได้ค่ะ มาทุกคน พร้อมกันนะคะสาม three two one another one three two one perfect thank you สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยมาก You look so pretty. นี่นะคะเป็น Miss Universe Japan ปี 2008 นะคะ 2008 เลิศ สวยมากยังหุ่นดีเหมือนเดิมเลย รูปร่างสวยมาก ใช่ กี้ฟาวโรแรงมาก Yes.
กำลังพูดกันถึงอะไรรู้ป่ะ Daddy Michelle and Mommy
Party.
พอดี Universe ND ฟิลิปปินส์ head เอทเลย
And this one is โจปุ้ย
เนี่ยโจ
Jokowi.
โจปุ้ย
ปุ้ย
เอาละ
Crazy.
เป็นจิ้น
Yeah, so
ความไฟต้องพร้อมใช่ เขาถามพี่ฟ้าไปด้วยเหรอ
เหมือนไหม
เออเออเออ พกไฟมาเองค่ะเลิศนี่ไฟแม่ปุ้ย แล้วเปิดต้องรีบปิดนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณค่ะโอเค อ่ะไป เอาออกแล้วเหรอ แม่เราเข้าไป bye bye ทัวร์ Universe ก่อนไหม คุณแม่สวัสดีค่ะ Daddy รีบออกเลย คุณแม่เดี๋ยวเราเจอกันนะ เลิศ ขออีกรอบ Wait, wait, wait for the light, please. Wait for the light.
Thank you.
เราต้องมัน
นี่นะคะ ทัวร์ Hello Universe ของเราสวัสดีค่ะพี่นก
ผู้นำทัวร์เห็นไหม
Good night ค่ะ เจอกันนะคะ พ่อแบงค์ คนแบบว่า โอ้โห ตอนนี้ เออ อ่ะ ประกบหน่อยสิ ประกบหน่อยสิสองคนเนี้ย เออ ยังไงประกบแผ่นหลังเลยเหรองงมาก อ่ะโอปอฉันขอซีนเดินเธอไม่เดินให้ฉันเลยไปนู่นเลยไปเลย
บอกมาฝากแม่
เออ เป็นแม่แล้ว
ทำให้ดี
ทำให้ดีทำให้ปัง
อย่าให้เสียชื่อเอ็กแอน
อย่าเพิ่ง พอยะพร้อมยัง Ready 3 2 1 go
หมุนเลย อย่ารอให้บอก
แม่อ่ะดีขำเลยเนี่ยแม่ เออเลิศเธอมันเลิศมาเสมอ เจอกันค่ะสู้ๆนะโอปอ ขอให้สนุกกับทัวร์ Hello Universe นะคะทุกคน เออจ้ะ
บอกแฟนๆด้วยว่า ถ้ามีนางงามคนไหนไม่พร้อมขึ้น prelim final เรามียืนรอแล้ว
สองคนเนาะพร้อม สามคนอะ pose สิสามคน นี่สามคนนี่ อ่ะแม่ pose หน่อย ไม่สี่คนนี้ pose หน่อยค่ะ3 2 1 pose แม่ pose ก่อน เออ อย่ายอม อย่ายอมอ่ะเดินหนึ่งแมตช์3 2 1
ฉันจะบอกว่า
แข่งแม่ฉัน
นางงามประเทศไหนอ่ะเธอไปไหนเธอไปหน่อยเร็ว
ไม่มีใครแกง
อ่ะ นางงามประเทศไหนไม่พร้อมขึ้น prelim from Thailand
นี่นะคะ Final Walk จาก Hello Universe Ready เอาแม่เก็บของก่อน Ready 3 2 1 go ว้ายแรงมาก เอออ่ะไปไปไปกลับบ้าน <laughs> กลับที่พักก่อน แม่เจอข้างนอกนะ Hello Jamaica. Oh, you look gorgeous. Hello. ได้ค่ะ ได้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณแม่เข้าห้องน้ำไปแล้วโอ้ยไฟตาจะบอด <laughs> จะ พี่ฝนชวน
อ้าว
นี่ไง แม่ทัวร์ เอาเหรอ ให้ทำอะไรนะ อ๋อ เอาแรงอีกแล้ว แรงมาก ฮัลโหล ฮัลโหล Please say hello to Thai fan. Hello. Thank you. Bye bye. <laughs> อ่ะทุกคน เราไปก่อนนะคะ เราเจอกันวันพรุ่งนี้เนาะ bye bye ค่ะอ่ะบาร์นี่อ่ะบาร์นี่ I have life for you. อ่ะบอนนี่อ่ะบอนนี่ bye bye good night. จบ เจอกันนะคะทุกคนไปแล้ว อ่ะแม่ปิดไลฟ์
ปิดไลฟ์เลยปิดเลยเจอกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้แอนโทเนียไม่มีอะไรนอกจากซ้อมแล้วก็วันพุธ9 โมงห้องนำของแอนโทเนีย
จบ
ดูแอนโทเนียได้9
อ้าว
โมงวันพุธจ้า
โดนแล้ว <laughs> bye bye
ไม่ก็ถามเขาไงว่าได้วันไหน
bye bye.